สวัสดีค่ะ นี่คือช่องขยับปาก สิบ เจ้าจอมผู้เลื่องชื่อและงามที่สุดแห่งสยาม อันดับที่สิบ เจ้าจอมมารดาแพร รัชกาลที่ห้า หญิงงามผู้เปี่ยมด้วยเมตตา อ่อนโยน และจิตใจสงบ เป็นมารดาของเจ้าฟ้าหญิงหลายพระองค์ มีความสามารถในการดูแลข้าหลวงฝ่ายใน เป็นตัวแทนของหญิงงามที่มีหัวใจเป็นแม่ของแผ่นดิน อันดับที่เก้า เจ้าจอมมารดาอาบ รัชกาลที่ห้า งามด้วยกิริยาและความละเอียดรอบคอบ เชี่ยวชาญด้านงานพิธีการหลวง และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังงานราชพิธีสำคัญ ความงามของเธอคือความสงบ สง่า และการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหัวใจภักดี อันดับที่แปด เจ้าจอมมารดาเขียน รัชกาลที่ห้า งามอ่อนช้อยและเก่งในศิลปะการขับร้องและดนตรีไทย ได้รับการโปรดปรานเป็นพิเศษจากรัชกาลที่ห้า ด้วยกิริยาเรียบร้อยและเสียงพูดอ่อนหวาน เป็นหญิงที่งามด้วยศิลป์และเสียงดนตรีแห่งราชสำนัก อันดับที่เจ็ด เจ้าจอมเอิบ รัชกาลที่ห้า หญิงงามผู้เก่งภาษาอังกฤษและมีบทบาทในการติดต่อกับชาวต่างชาติ เธอคือหญิงชาววังที่เปิดรับความรู้ใหม่ๆจากโลกตะวันตก งามแบบสมัยใหม่ แต่ยังคงความนอบน้อมและความละเมียดละไมของหญิงสยาม อันดับที่หก เจ้าจอมมารดาเปี่ยม แห่งรัชกาลที่สี่ มารดาของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ หรือสมเด็จย่า งามด้วยความสงบ สำรวม และจิตใจเปี่ยมเมตตา เธอเป็นแบบอย่างของหญิงที่งามด้วยศีลธรรม และความเป็นแม่อย่างแท้จริง อันดับที่ห้า เจ้าจอมมารดาเอื้อน รัชกาลที่ห้า งามดังนางในบทกลอน ผิวผ่องดังงาช้าง เสียงพูดอ่อนหวาน มีพรสวรรค์ทางดนตรีและศิลปะการร่ายรำ เธอคือหญิงงามผู้เป็นแรงบันดาลใจให้กวีในยุคนั้นจารึกไว้ในวรรณคดี อันดับที่สี่ เจ้าจอมมารดาโหมด แห่งรัชกาลที่สาม งามด้วยความสง่าและปัญญาเฉียบแหลม เป็นมารดาของสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว มีบุคลิกเป็นผู้นำ เป็นหญิงที่งามด้วยบารมีและศักดิ์ศรี เป็นแบบอย่างของหญิงงามที่ทรงพลังในประวัติศาสตร์ไทย อันดับที่สาม เจ้าจอมมารดาเอี่ยม รัชกาลที่ห้า งามด้วยความเรียบง่ายและจิตใจแข็งแรง มีความสามารถในการบริหารงานฝ่ายใน ในยุคตั้งต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ เธอคือตัวแทนของหญิงงามผู้ซื่อสัตย์ต่อชาติและพระมหากษัตริย์ อันดับที่สอง เจ้าจอมแส ในรัชกาลที่ห้า หญิงงามผู้โดดเด่นที่สุดในราชสำนักฝ่ายใน คมเข้ม ดวงตา คมกล้า และบุคลิกมั่นใจ ได้รับการกล่าวขานว่า งามจนวังสั่น เธอไม่เพียงงามแต่ยังมีความกล้าแสดงออกอย่างมีเหตุผล งามแบบหญิงไทยยุคใหม่ ที่สง่างามและมีเสน่ห์อย่างไม่อาจละสายตา เธอคือตำนานหญิงงามผู้เปี่ยมพลังและเสน่ห์เหนือกาลเวลา มาถึงอันดับที่หนึ่ง เจ้าจอมสดับลดาวัลย์ในรัชกาลที่ห้า งามที่สุดในประวัติศาสตร์สยาม เป็นหญิงผู้เปี่ยมด้วยพรสวรรค์ทางศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ เป็นครูฟ้อนรำถวายในราชสำนัก และได้รับคำชมจากชาวต่างชาติว่า งามราวภาพวาดที่มีชีวิต งามด้วยรูป เสียง และหัวใจ เธอคือสัญลักษณ์ของศิลปะแห่งความงามของหญิงไทย เจ้าจอมทั้งสิบไม่เพียงแต่จะงามด้วยรูปลักษณ์เท่านั้น แต่ด้วยหัวใจความสามารถและความจงรักภักดี อย่าลืมกดติดตามช่องขยับปากไว้นะคะ เพราะเรื่องต่อไป คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน